ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะถือว่ามีบุญสัมพันธ์นะคะกับองค์พ่อมานะคะองค์พ่ออยากบอกอะไรลูกๆดวงชะตาลูกๆตอนนี้เป็นเช่นไรนะคะมาเปิดไพ่สารสวรรค์กันค่ะ นี่ได้ใบอะไรเอ่ยนะคะ องค์พ่อ นะคะติงเราว่าพวกเราเป็นคนชอบเอาชนะนะคะ <laughs> ชอบเอาชนะเนี่ยมีทั้งแบบบวกและลบเนาะชอบเอาชนะอุปสรรคชอบเอาชนะความอ่อนแอของตัวเองอันนี้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนชอบเอาชนะคนอื่นนะคะไม่ยอมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องลดลาวาศอกหน่อยนะคะอันนี้องค์พ่อเตือนนะเอาใบที่2นะคะองค์พ่ออยากบอกอะไรเรานะคะนี่นะคะ พระจันทร์ทรงกรดพระจันทร์ทรงกรดเนี่ยนะคะคือความสว่างไสวยามมืดนะคะ แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะยังทรงกรดอีกนะคะย่อมหมายถึงนะคะการฝึกใจนะคะเรานะคะให้เหมือนกับออกมาจากที่มืดที่คุมขังก็คือความหม่นหมองเศร้าใจในจิตใจนะคะแปลว่าสิ่งดีๆนะคะในยามมืดมิดที่เราถูกทุกข์ถาโถมเนี่ยกำลังจะมาแล้วนะคะใบต่อไปนะคะใบต่อไปได้อะไรเอ่ย นี่นะคะ ปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังนะคะตรงนี้เป็นได้ทั้งดีทั้งร้ายนะคะ การที่ความลับบางอย่างอาจจะถูกเผยนะคะหรือว่าความผิดที่เราเคยแบบหลบซ่อนนะคะอาจจะถูกเปิดเผยหรือนะคะผู้ที่กำลังพยายามจะช่วยเหลือเราอยู่นะคะดูเราอยู่นะคะอาจจะเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะกำลังรอช่วยเราอยู่เบื้องหลังได้เหมือนกันนะคะใบต่อไปได้อะไรแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะคะ ยอมไม่ได้แปลว่าแพ้นะคะแต่ได้ธรรมะในจิตใจนะคะบางอย่างเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราแบบลดโทสะลงหน่อยนะคะให้ใจของเราเนี่ยมีแบบความสุขความร่มเย็นเนี่ยนะคะสิ่งดีๆก็จะตามมา ขอปิดไพ่ใบสุดท้ายนะคะองค์พ่ออยากบอกอะไรนะคะ <laughs> เราอาจจะเคยติดกรรมนะคะปากเร็วนะคะปากเร็วติดกรรมปรามาสนะคะผู้มีคุณธรรมอะไรแบบนี้นะคะตรงเนี้ยนะคะเราอาจจะแบบขอขมานะคะทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีไม่รู้เท่าทันรู้ไม่เท่าทันหรือว่าเท่าทันแต่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ก็ขอขมากรรมต่อผู้ที่มีคุณธรรมทั้งหลายที่นะคะเราอาจจะเคยพูดเสียดแทงอะไรอย่างเงี้ยท่านไปขออีกใบนึงขออีกใบนึงนะคะเผื่อว่าเราแต่อันนี้เป็นคำแนะนำเนาะนะคะคำแนะนำนะคะเมื่อเราแบบรู้จุดเราจะได้แบบ นะคะปลดล็อกตัวเองถูกจุดนะอันนี้ได้ใบอะไรนะคะชักใบให้เรือเสีย <laughs> ชักใบให้เรือเสีย อารมณ์ล้วนๆเลยนะคะอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะที่นะคะเราเองนั่นแหละจะทำมันพังเองดังนั้นอันนี้เป็นไพ่แห่งการเตือนนะคะเตือนสติเตือนสติเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ย เราก็นะคะ ขอบารมีองค์พ่อบอกองค์พ่อก็ได้เดี๋ยวหนูฝึกใจนะคะมาขอเป็นนะคะพรพลังนะคะมนยันตราที่องค์พ่อ อยากจะประทานให้กับพวกเราในสุดท้ายท้ายคำทำนายในคลิปนี้นะคะ องค์พ่อให้ยันอะไรนะคะได้ยันไตรจักรนะคะคุ้มภัยอุ่นใจเมื่อเดินทางแล้วก็ทำนะคะกิจการงานต่างๆก็ขอให้ได้ รับการคุ้มภัยนะคะ จากยันไตรจักรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมใจรับพลังปิดท้ายนะคะ ถึงแม้จะมีการเตือนให้ระวังบ้างนะคะ แต่สุดท้ายองค์พ่อก็เมตตาประทานพรนะคะ แล้วก็พลังยันนะคะศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเราค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ติดตามพี่มินได้นะคะ ในช่องนี้นะคะ